หัวฉีด
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว PPK Channel วันนี้ผมจะพามาดู เวฟตลอหกหกชักห้าหัวฉีดนะครับ เป็นรถที่ผมเพิ่งทำส่งรถตัวเองนี่ครับ เป็นรถผมเองนะ ไม่ได้ส่งใคร คือจะทดลองทำดูว่าเออมันจะวิ่งกว่าพวกคาบูไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมทำอะไรไปมั่งแล้ว ไปดูกันเลยครับ อันนี้คือรถที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นลิ้นสองร้อยห้าสิบนะ อ่า เป็นระบบสองน้ำมันนะ เอ้ย เป็นระบบสองหัวฉีดนะ จะมีหัวฉีดแรกฉีดที่หลังเรือนหนึ่งตัวนะ อันนี้ นี่ แล้วก็ตรงนี้ฉีดตรงเข้าตรงปากเรือน คือที่ทำไมถึงฉีดตรงปากเรือน เพราะว่าคอรีของผม มันเชื่อมมาแบบนี้ครับ มันเชื่อมถาวรมา นะ ก็เป็นปากใหญ่เลย แล้วก็เรือนก็เป็นใบสามแปดครับ เป็นเรือนของ ซี อาร์ เอฟ นะฮะ ไอชุดใส่คันเร่งตัวเนี้ย ผม ผมสั่ง Lazada ไปแล้ว เดี๋ยวน่าจะส่งประมาณวันนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนด้วย เพราะว่าเวลาบิดอ่ะ เนี่ยมันชอบดึงลงเนี่ย มันจะโยกเนี่ย มันทำให้รถเร่งไม่ค่อยติดมือนะ ส่วนตัวเครื่องก็เป็นเครื่องหัวฉีดนะ ตรงรุ่นเลย บังลมไม้ฟ้า เอ้ย ไม้ส้ม ไม้ส้ม อ่า ก็ประมาณนี้นะ ก็ช่วงล่างก็เป็นขอบคอมดาวนะ ยางวีเลเบอร์ ลายตุ๊กแก แล้วก็ช่วงหลังก็เป็นยาง ไอ อาร์ ซี นะ ห้าสิบร้อย ก็ทรงรถประมาณนี้ครับ เป็นรถตลอนะฮะ ก็ท่อนบนไม่มีอะไรมากนะ ก็เดิมๆนะ มีปั๊มฐานดำตัวหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมสตาร์ทเสียงกันดีฟ่าครับ อ่า ส่วนท่อก็เป็นท่อ KKD นะ ก็เดี๋ยวจะสั่งพาใหม่นะ เป็นเอาท่อแท้ไปทำนะ หาเสียงแน่นๆมา เพราะท่อลูกนี้มันเหมือน แบบว่าไงอะมันโล่งไปนะ โอเค ไปฟังตอนสตาร์ทเครื่องกันเลยดีกว่า นี่ อันนี้คือตอนติดเครื่องแล้วนะ สโลก็นิ่งๆประมาณนี้แหละฮะ นะอันนี้คือเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม น้ำมันก็ฉีดด้วยนะ แต่คือเราต้องล็อกล็อกให้ดีกว่านี้เดี๋ยวผมซื้อเหล็กรูมาแล้วก็ล็อกให้มันแน่น ไม่ให้มันเคลื่อนนะเวลาวิ่งวิ่งไปมันมันขยับเขยื้อนนะทำให้รถวิ่งเพี้ยนด้วยครับ นะเครื่องสโลว์นิ่งๆครับ จะฟังเสียงนะ ประมาณนี้ นะ สโลว์ก็ประมาณนี้ฮะ ก็เดี๋ยว ผมขอไล่อีกสักพักนะฮะแล้วเดี๋ยวจะทำเป็น จี พี เอส มาให้ดูครับว่าวิ่งประมาณเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องยกฝาสูบมาเซตสปริงวาล์วใหม่นะครับเหมือนว่าว่า สปริงวาล์วมันแข็งนะรอบมันไม่ค่อยวากเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวปลดชุดเฟืองสตาร์ทมือพวกอุปกรณ์สตาร์ทมือออกให้หมดเลย เพราะว่าเหมือนมันหน่วงเครื่องด้วยแล้วครับ ก็ประมาณนี้ส่วนสเตอร์ก็ ผมไล่เป็น สิบห้า ยี่สิบหก นะเพราะว่ารถมันก็รับเกียร์เร็วอยู่ แต่คือจะให้มันรับเร็วได้มากกว่านี้อีกหน่อย ก็ประมาณนี้นะฮะเป็นชุดหกสิบหกมิลตลอนะฮะชักห้า ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรเพิ่ม ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนกล่องด้วยแต่ตอนนี้ใส่กล่องของไม้ส้มอยู่ก็เดี๋ยวจะ เบิกกล่องไม้ฟ้ามาใช้นะฮะ ก็เห็นเขาว่ามันนิ่งกันเดี๋ยวจะลองเอามาใส่ดูโอเค เดี๋ยว ผมขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ